กองกำลัง Surasak Montri ขออนุญาตนำเรียนผลการปฏิบัติงานที่สำคัญดังนี้ พื้นที่ปฏิบัติการ กองกำลัง Surasak Montri รับผิดชอบพื้นที่ ห้า จังหวัดชายแดน ปีกซ้ายติดกับกองกำลังผาเมือง ปีกขวาติดกับกองกำลังสุรนารี รวมความกว้างด้านหน้า แปดร้อยสี่ กิโลเมตร โดยแนวชายแดนเป็นลำน้ำทั้งหมด มีเกาะดอน หนึ่งร้อยยี่สิบหก ดอน จุดผ่านแดนถาวร สิบเอ็ด แห่ง จุดผ่อนปรนทางการค้า สิบสาม แห่ง และท่าข้ามตามธรรมชาติ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า แห่ง สถานการณ์ด้านความมั่นคงในพื้นที่รับผิดชอบ สถานการณ์ภัยคุกคามรูปแบบเดิม ด้านการทหาร กำลังรบหลัก วางกำลังตรงข้ามพื้นที่รับผิดชอบของกองกำลัง Surasak Montri มีจำนวน สาม กองพล กำลังประจำถิ่น จำนวน หก กองบัญชาการทหารแขวง โดยมี สิบเก้า กองร้อยทหารชายแดน วางกำลังควบคุมพื้นที่ตามแนวชายแดน กำลังทางอากาศ มีกำลังสองกองพันใหญ่ทหารอากาศ กำลังกองหลอน อยู่ตามหมู่บ้านในพื้นที่ตรงข้าม ห้า จังหวัดชายแดน ปัญหาเส้นเขตแดน จำแนกออกได้เป็น สาม กรณี ดังนี้ กรณีที่หนึ่ง ปัญหาเกาะดอนในฤดูแล้ง แม่น้ำโขงเกิดการตื้นเขิน ทำให้เรือฝ่ายไทยไม่สามารถสัญจรผ่านในพื้นที่ระหว่างฝั่งไทยกับเกาะดอนดังกล่าวได้ ประกอบด้วยดอนชม ดอนชิงชู้ และดอนสังคี กรณีที่สอง ปัญหาเกาะดอนซึ่งมีผืนดินเชื่อมติดกับฝั่งไทย มีกำลังทหารและประชาชนลาวอาศัยอยู่ ได้แก่ดอนโคราช และกรณีที่สาม ปัญหาเกาะดอนที่เกิดขึ้นใหม่ภายหลังอนุสัญญาสยามฝรั่งเศส ซึ่งฝ่ายไทยและลาวต่างอ้างสิทธิ์บนเกาะดอนนั้นๆ ได้แก่ดอนโมและหาดบ้านนาด สถานการณ์ภัยคุกคามรูปแบบใหม่ โดยเฉพาะการลักลอบนำเข้ายาเสพติด และการกระทำผิดกฎหมายอื่นๆตามแนวชายแดน ยังมีสถานการณ์ที่ค่อนข้างรุนแรง อาจสืบเนื่องมาจากพื้นที่ปฏิบัติการของหน่วยที่มีเขตแดนเป็นชายแดนทางน้ำทั้งหมด ซึ่งสามารถลักลอบข้ามผ่านโดยใช้เรือขนาดเล็กหรือการเดินข้ามได้ ตลอดจนมีข่ายเส้นทางที่เชื่อมต่อจากแนวชายแดนเข้าสู่พื้นที่ตอนในหลายเส้นทาง กองกำลัง Surasak Montri มีภารกิจป้องกันและรักษาผลประโยชน์ของชาติตามแนวชายแดน โดยปฏิบัติตามพันธกิจ ห้า ประการของศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบก ในห้วงที่ผ่านมามีผลการปฏิบัติที่สำคัญในแต่ละพันธกิจดังนี้ พันธกิจที่หนึ่ง การเฝ้าตรวจและป้องกันพื้นที่ชายแดน การขับเคลื่อนงานด้านการข่าว มุ่งเน้นระบบงานด้านการข่าว ด้วยการจัดประชุมโต๊ะข่าวเพื่อประเมินภัยคุกคาม จัดการประชุมศูนย์บูรณาการร่วมด้านยาเสพติด ได้มาซึ่งข้อมูลเครือข่ายผู้กระทำผิด การติดตามและตรวจสอบความเคลื่อนไหวตามแนวชายแดน ในห้วงที่ผ่านมา หน่วยได้รับรายงานการละเมิดข้อตกลงของสปป.ลาวมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งหน่วยได้ประสานจังหวัดและอำเภอ ประท้วงไปยังสปป.ลาว เพื่อแสดงความไม่ยอมรับในการกระทำที่เกิดผลกระทบต่อเส้นเขตแดน รวมทั้งมีการตรวจพบอากาศยานไร้คนขับในพื้นที่ชายแดนรวม สิบเอ็ด ครั้งใน สาม พื้นที่ คาดว่าเป็นของกลุ่มผู้กระทำผิดกฎหมายที่ใช้ในการตรวจการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ การเสริมสร้างระบบเฝ้าตรวจชายแดนสำหรับในปีนี้หน่วยได้จัดตั้งชุดปฏิบัติการโดรนในพื้นที่ ห้า จังหวัดชายแดนเพื่อสนับสนุนในการลาดตระเวนและการเฝ้าตรวจพื้นที่ตลอดจนการช่วยเหลือประชาชน การเตรียมสนามรบด้านกิจการพลเรือนมีการพัฒนาสัมพันธ์โดยเข้าร่วมกิจกรรมกับส่วนราชการและภาคประชาชนจัดทำข้อมูลบัญชีทรัพยากรพลเรือนให้เป็นปัจจุบันและได้รับความร่วมมือจากเครือข่ายมวลชนในทุกภารกิจ พันธกิจที่สองการเสริมสร้างความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนดำรงการฝึกจัดตั้งและควบคุมการใช้กำลังประชาชนและพัฒนาเครือข่ายภาคประชาชนที่สำคัญได้แก่ การเสริมสร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมในพื้นที่ชายแดนในกิจกรรมรวมพลังประชาชนเพื่อเป็นการแสดงออกถึงความสามัคคีและทัศนคติที่ดีพร้อมให้การสนับสนุนการปฏิบัติการทางทหาร จัดเวทีประชาคมเพื่อทำแผนปฏิบัติการป้องกันภัยระดับตำบลรวม หกสิบเก้า แผนพร้อมขับเคลื่อนเครือข่ายการมีส่วนร่วมตามแผน การประชาสัมพันธ์และการปฏิบัติการจิตวิทยาพัฒนาสัมพันธ์กับสื่อมวลชนทั้ง ห้า จังหวัดชายแดนในการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารพร้อมทั้งการจัดชุดงานมวลชนประชาสัมพันธ์ผ่านหอกระจายข่าวหมู่บ้านพบปะพูดคุยในโอกาสต่างๆทั้งนี้หน่วยได้มีการประเมินผลความพึงพอใจต่อการปฏิบัติงานของกองกำลัง Surasak Montri โดยจัดทำแบบสอบถามเข้าไปทำการประเมินจากประชาชนในพื้นที่ พันธกิจที่สามการแก้ไขปัญหาความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนจัดการประชุมหารือและแก้ไขปัญหาที่สำคัญในพื้นที่ชายแดนโดยได้เชิญสภาความมั่นคงแห่งชาติกระทรวงการต่างประเทศและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมการประชุมโดยมีแนวทางแก้ไขปัญหาที่สำคัญประกอบด้วย การแก้ไขปัญหาดูดทรายโดยขอให้จังหวัดพิจารณาบรรจุผู้แทนกองกำลัง Surasak Montri เข้าเป็นคณะกรรมการพิจารณาดูดทรายและในห้วงที่ผ่านมาได้ร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่จังหวัดนครพนมตรวจยึดจับกุมเรือดูดทรายห้าลำพร้อมลูกเรือจำนวนหกรายในพื้นที่ตำบลน้ำก่ำอำเภอธาตุพนม การจัดระเบียบพื้นที่ชายแดนโดยได้สร้างความเข้าใจกับส่วนราชการต่อแนวทางการปฏิบัติที่ถูกต้องจากหน่วยงานสภาความมั่นคงแห่งชาติและกระทรวงการต่างประเทศ ร่วมกับฝ่ายปกครองในการจัดระเบียบจุดผ่อนปรนการค้าโดยเฉพาะจุดผ่อนปรนการค้าอำเภอธาตุพนม ผลักดันให้มีการจัดระเบียบเรือโดยการควบคุมทางทะเบียนกับกรมเจ้าท่าและหน่วยงานความมั่นคง จัดตั้งที่บัญชาการทางยุทธวิธีเจ็ดครั้งในพื้นที่เป้าหมาย สรุปผลการตรวจยึดจับกุมตามพระราชบัญญัติต่างๆที่สำคัญในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนถึงปัจจุบันดังนี้ พระราชบัญญัติยาเสพติด ตามที่รัฐบาลได้มีนโยบายเร่งด่วนในการแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยยกเป็นวาระสำคัญของชาติและนายกรัฐมนตรีได้เปิดปฏิบัติการ Seal Stop Safe ผนึกกำลัง ห้าสิบเอ็ด อำเภอชายแดน ต่อเรื่องดังกล่าวกองกำลัง Surasak Montri ได้จัดทำแผนการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติดในพื้นที่ชายแดนของกองกำลัง Surasak Montri โดยเน้นการปฏิบัติด้วยการบูรณาการร่วมกับส่วนราชการในพื้นที่ จากการปฏิบัติตามแผนการสกัดกั้นและปราบปรามยาเสพติด Seal Stop Safe นำไปสู่การจับกุมการกระทำผิดตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์จนถึงปัจจุบันจำนวน สองร้อยแปด ครั้งผู้ต้องหา สองร้อยสี่สิบเจ็ด รายของกลางยาบ้า สิบเก้าล้านสี่แสนเม็ดและไอซ์ หนึ่งพันหกร้อย กิโลกรัม โดยมีสถิติการจับกุมในพื้นที่ชายแดนตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จนถึงปัจจุบันจำนวน ห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครั้ง ผู้กระทำผิด หกร้อยสี่สิบเก้า ราย ของกลางยาบ้า หกสิบแปดล้านสี่แสนเม็ด และไอซ์ สามพัน กิโลกรัม การจับกุมพื้นที่ตอนในที่เชื่อมโยงกับพื้นที่ชายแดนจำนวน สี่สิบห้า ครั้ง ผู้กระทำผิด หนึ่งร้อยสอง ราย ของกลางยาบ้า เจ็ดสิบเจ็ดล้านสามแสนเม็ด และไอซ์ สองพันสองร้อย กิโลกรัม โดยมีผลของการสกัดกั้นยาเสพติดคิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด สำหรับการจับกุมการกระทำผิดในพระราชบัญญัติอื่นๆ ตั้งแต่ห้วง หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงปัจจุบัน ดังนี้ พระราชบัญญัติศุลกากร จับกุม หนึ่งร้อยสามสิบหก ครั้ง ผู้กระทำผิด หกสิบเจ็ด ราย พระราชบัญญัติคนเข้าเมือง จับกุม หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ครั้ง ผู้กระทำผิด สองร้อยเก้าสิบสี่ ราย พระราชบัญญัติป่าไม้ จับกุม ยี่สิบเอ็ด ครั้ง ผู้กระทำผิด สิบห้า ราย การโจรกรรมรถยนต์และรถจักรยานยนต์ข้ามแดน จับกุม ห้าสิบสี่ ครั้ง ผู้กระทำผิด สิบเอ็ด ราย พระราชบัญญัติอาวุธปืนและเครื่องกระสุน จับกุม แปดสิบห้า ครั้ง ผู้กระทำผิด เก้าสิบหก ราย พระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า จับกุม หก ครั้ง ผู้กระทำผิด สอง ราย พันธกิจที่ สี่ การประสานความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้าน ได้มุ่งเน้นขับเคลื่อนการประสานความร่วมมือ ด้วยการเข้าพบปะพัฒนาสัมพันธ์กับสปป.ลาว ทั้งเป็นทางการและไม่เป็นทางการ ครบทั้ง ห้า แขวง หนึ่ง นครหลวง จัดกิจกรรม ซี เอส อาร์ ร่วมกัน และในปีนี้หน่วยได้วางแผนให้มีการลาดตระเวนร่วมทางน้ำอย่างน้อย สาม พื้นที่ ขับเคลื่อนโครงการขยายผลการเพาะพันธุ์ปลานิลจิตรลดาเพื่อความมั่นคงทางอาหารในพื้นที่ประเทศเพื่อนบ้าน ไปยังศูนย์พัฒนาและบริการกสิกรรมป่าไม้หนองเต่าแขวงสะหวันนะเขต รวมถึงจัดวิทยากรไปให้ความรู้ในพื้นที่ และการเชิญมาศึกษาดูงานในพื้นที่โครงการทหารพันธุ์ดีต่อไป การดำเนินโครงการหมู่บ้านเข้มแข็งคู่ขนานตามแนวชายแดน ขับเคลื่อนการปฏิบัติใน ห้า พื้นที่หมู่บ้านคู่ขนานไทยและลาว ร่วมกับโครงการส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนกับประชาชนในพื้นที่ชายแดนของกระทรวงมหาดไทย โดยมุ่งสู่ผลลัพธ์ให้ประชาชนและส่วนราชการของไทยและลาว ได้มีกิจกรรมพัฒนาสัมพันธ์ร่วมกัน สร้างสภาพแวดล้อมให้เกื้อกูลต่อการแก้ไขปัญหาความมั่นคงในพื้นที่ พันธกิจที่ ห้า การปฏิบัติในพื้นที่ระวังป้องกัน หน่วยข่าวกรองทางทหารกองกำลัง Surasak Montri ทำการพิสูจน์ทราบที่ตั้งการวางกำลังของกองทัพประชาชนลาว รวมทั้งประสานกับกองบังคับการควบคุมที่ สอง ศูนย์ปฏิบัติการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ ติดตามตรวจสอบข่าวสารความเคลื่อนไหวภายนอกประเทศอย่างต่อเนื่อง กองกำลัง Surasak Montri ขออนุญาตนำเรียนสรุปผลการปฏิบัติงานที่สำคัญเพื่อกรุณาทราบเพียงเท่านี้ครับ